สวัสดีครับ ผมโอกิ
สวัสดีครับ ผมโมจิ วันนี้พี่กิจจะพาไปที่ไหนขอรับ
พี่กิจจะพาไป Teawwat ไหว้ห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหารขอรับ
วัดแห่งนี้สวยจังอายุเท่าไหร่ขอรับ
338 ปีขอรับ
พ่อกิจรู้ได้อย่างไรขอรับ
เดี๋ยวพี่กิจจะพาไปดูจากหลักฐานแผ่นศิลาจารึกดวงชะตา
ที่บรรจุไว้บริเวณฐานหลวงพ่อหิน พอสรุปได้ว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2228 ครั้งกรุงศรีอยุธยา ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สาธุ สาธุ สาธุขอรับ